สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป PhotoRoom นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้านะครับ แล้วอยากจะรีวิวเสื้อผ้านะครับ อย่างสมมุติเราถ่ายเสื้อผ้ามาเนี่ย แล้วเราอยากจะเปลี่ยนพื้นหลังแบบสวยๆนะครับ แอปนี้นะครับ มันทำให้เราได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดแล้วก็ลองเล่นกันดูเลยนะครับ เปิดมาเลยนะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ พอเปิดมาครับ มันจะเป็นหน้านี้นะครับ หน้าแรกนะครับ ทีนี้ครับ มันก็จะมีหมวดหมู่แบบย่อยๆ ให้เราเลือกใช้นะครับ แต่ว่าไอตัวเสื้อผ้านะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ครับ นี่ครับ ขายบน Depop ตัวนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหม มันก็จะมี background แบบการ์ตูนนะครับ แบบ background แบบสวยๆ ให้เราเลือกใช้มากมายนะครับ เพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆต้องถ่ายรูปให้สวยๆก่อนนะครับ อย่างสมมติไปถ่ายรูปเสื้อผ้า สมมุติเราขายเสื้อผ้าใช่ปะ เราก็ถ่ายนะครับ ให้เพื่อนถ่าย แล้วก็อาจจะข้างหลังเนี่ยอาจจะเป็นพื้นธรรมดาครับ กำแพงสีพื้นๆสีขาวสีอะไรแบบนี้ครับ พอถ่ายเสร็จเดี๋ยวค่อยมาแต่งในนี้ต่อนะครับ มันง่ายครับ เราไม่ต้องไปถ่ายในสตูให้เสียตรงเสียตังค์นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเลือกสักอันหนึ่งนะครับ อ้าว ผมชอบอันนี้ครับ วัว วัว กดรอแป๊บนึงครับ เลือก template ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ครับ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ แทนที่ก็คือเราเลือกรูปมาแทนนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกรูปภาพมานะครับ โอเค ผมเปิดรูปนี้แล้วกันครับ สมมุติว่าถ่ายมาแบบดีๆนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับ เราก็สามารถแตะเข้าไปแก้ไขได้นะครับ อย่างถ้าเราแตะที่ตัวคนก็คือแก้ไขเรา แตะที่ตัววัวก็คือแก้ที่วัวนะครับ มันขยงขยับ มันปรับอะไรได้หมดนะครับ เนี่ย เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกันนะ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ เวลาเราอยากรู้ว่าเราแตะอันนั้น อันไหนคืออันไหนนะครับ ดูคำว่า layer นะครับ นี่ครับ กดไปมันก็จะมีบอกนะครับ เนี่ยว่าเราเลือก layer ไหนอยู่นะครับ อย่างแตะที่เราปุ๊บ อันนี้คือ layer เรานะครับ เวลาผมทำเนี่ย ผมอาจจะปรับสีครับ ปรับสีหน่อย ปรับเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ครับ อ่า ครับ ปรับหน่อยครับ ให้มันเท่ๆหน่อย อ่า ก็ปรับอะไรอีกอะ ปรับตัวกรองครับ มีให้ปรับเยอะแยะครับเพื่อนๆ เพื่อนลองเล่นดูแล้วกันนะ นี่นี่เท่ขนาดไหนเพื่อนๆดูเห็นปะ เออ อย่างเท่ครับ ลองเล่นดู ลองเล่นดู นี่ครับ อ่า แล้วก็มีเงาด้วยนะ มีเงา เห็นไหม เงา อ่า เงา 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 ด้านนอก ปึ๊บ เห็นไหม มีขอบ มีเงานะครับ มีเต็มไปหมดเลยครับ เพื่อนๆลองเล่นดู อันนี้ขอบ เห็นไหม สามารถปรับ ปรับได้นะครับ เบลอไม่เบลอ ด้านนอก อะไรแบบนี้ครับ เยอะแยะมากมายครับ ถ้าอันไหนไม่ใช้ก็กดไม่มีครับ มันก็จะไม่ใช้นะครับ อ่ะ อันนี้รีวิวคร่าวๆนะเพื่อนๆ มันจะมีคำสั่งเนี่ย พวกแทนที่ก็คือเลือกรูปใหม่ เครื่องมือ ตัดต่อ ลบ เปิดแสง แต่งนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูครับ แต่งแบบแมนนวลก็ได้ครับ นี่ครับ อ่า แต่งแมนนวลครับ เลือกปรับ ประมาณนี้ครับ แต่เบื้องต้นก็คือถ่ายรูปมาให้ดีๆก่อนนะครับ เนี่ย ผมจะขยับวัวไปให้เท่ๆหน่อย แต่ว่ามันมีลายน้ำครับ ไม่เป็นไร ของฟรีก็ต้องมี เดี๋ยวค่อยไปลบในแอปอื่นก็ได้ครับ อ่ะ ถ้าชอบก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดด้านบนขวานะครับ ในการบันทึกนะครับ ก็ เอ่อ ถ้ากดลบโลโก้นี่เสียตังค์ครับ เราก็กดบันทึกธรรมดา ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู อ่า นี่ครับ ที่ผมแต่งไว้ อ่า อันนี้แต่งไว้ก่อนหน้านะครับ อารมณ์เหมือนคอลเลกชันเสื้อผ้านะครับ ถ่ายดีๆ แล้วก็มาแต่งนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้แอปมือถือเยอะแยะนะครับ ทำได้หมด โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ